สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดาดาเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวจักรเย็บผ้าตั้งโต๊ะของ JUKI นะคะ ที่เราซื้อจักรเย็บผ้าของ JUKI เนี่ย เออก็เราก็หาข้อมูลมาหลายอันแล้วนะคะ ตอนที่จะซื้อเนี่ยก็คือเห็นว่าจักรของ JUKI เนี่ยจะเป็นจักรที่ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ เราก็เลยซื้อมา อ่าตอนที่ซื้อเนี่ยก็รู้สึกว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า เราก็จัดไปให้กับตัวเอง อันนี้ก็นานแล้วนะคะ ก็คือจะค่อนข้างแบบเป็นรอยกระเทาะกระป๊อกกระแป๊กนะคะ อ่า สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นจักรเย็บผ้าแบบตั้งโต๊ะ ดูแล้วก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะ นี่ เออ นะคะ ที่เราตัดสินใจในการซื้อรุ่นนี้นะคะ ก็คือโดยปกติเนี่ยการเย็บผ้าเนี่ย หรือว่าการแบบว่า ซ่อมเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ HZL สิบสอง Z อันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีลายสำเร็จรับสำหรับเย็บนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลายพร้อมกับทำรังดุมนะคะ อ่า โดยปกติเนี่ยก็คือคนเราโดยปกติก็คือจะเย็บธรรมดา แล้วเราก็สามารถเลือก เอ่อ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ว่าเราจะเอาความถี่ความห่างแค่ไหนนะคะ แล้วก็อาจจะมีทำกระดุมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่เราเลือกรุ่นนี้เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเปิดไฟด้านข้าง รุ่นนี้ก็คือเวลาที่เราจะเห็นไหมคะตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจะสนเข็มเข้าไป มองเห็นไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เห็นไหมตรงนี้ เวลาที่เราจะสนเข็มตรงนี้นะคะ จะค่อนข้างสนเข็มค่อนข้างยาก แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือทำตัวสำหรับสนเข็มมาให้ นี่นะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ อ่า จะเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ปึ๊บ ใส่เข้าไปในนี้ อ่า นี่นะคะ จะมีตัวสำหรับสนเข็มกิโลละเก้าสิบบาท เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ก็คือมีตัวสนเข็มตรงนี้มันจะค่อนข้างดีแล้วก็สะดวกในการใช้งานนะคะ เราโฟกัสไม่ค่อยได้เนาะ เห็นไหม อ่ะ ปึ๊บ ได้ไหมเอ่ย โอ้ ขออภัย ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ย เราจะสนเข้าไป เนี่ย เข็มจะสนเข้าไปในนี้ มันจะทำให้ง่ายต่อการแบบเวลาที่จะสนเข็มเข้าไปนะคะ อ่า รุ่นนี้จะไม่มีการตัดด้ายที่ ที่เป็นแบบเหมือนมีตัวตัดด้ายที่ตรงนี้นะคะ เราต้องใช้ตัดด้ายเอง แต่เราคิดว่าสำหรับการใช้งานเนี่ย การสนเข็มเนี่ย จะสนยากนะคะ แล้วก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้ดีกว่า อ่า การปรับการใช้งานนะคะ หรือว่า อ่า ตัวนี้ นี่เลย อันนี้นะคะ ถ้าเราจะเอากอด้ายมาใส่ในนี้ เอ่อ เราอาจจะพูดไม่ค่อยถูกเนาะ เนี่ยนะคะ สำหรับการที่เราจะกอด้าย เนี่ย มันก็มีตัวสำหรับกอด้ายให้ อ่า โอเค เวลาจะใส่ก็ใส่ตรงด้านนี้นะคะ มีกระสวยมีหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวสำหรับปรับ อ่า อันนี้เรียกปรับอะไรก็ไม่รู้ ก็เย็บเย็บไป <laughs> อ่า ส่วนเวลาจะใส่ด้ายเราก็เอาด้ายมาใส่ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็มาร้อยต่อมาที่นี่เลย อึบอึบอึบอ่า เราก็จะได้มาร้อยต่อตรงนี้ นี่เห็นไหม อ่า เดี๋ยวนะ เวลาใช้งานนะคะ ก็ได้ร้อยเข้าไปตรงนี้ มันจะมีเล็กๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยลงมาที่ข้างล่างตรงนี้ อ่า ขึ้นไป แล้วตรงนี้นะคะ จะมีตรงนี้จะมี เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราดัน ดันคันโยกตรงนี้ขึ้นมาก่อน เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เอาด้ายใส่เข้าไป แล้วก็วนมาทางฝั่งนี้ อ่า แล้วก็ให้ด้ายลงมา นี่เลย รู้สึกเขาจะคล้องตรงนี้ด้วย แต่บางทีเราก็มาเด็กคล้องนะตรงเนี้ย แล้วก็จะมาสนตรงนี้เลย นะจ๊ะ ไม่มีคนช่วยเราจับเลย นะ นี่เลย บึ๊บ อ่า นี่นะคะ ดันตรงนี้ขึ้น ให้เข็มขึ้นมา ปุ๊บ นะ อ่า แล้วเราก็เอา เห็นไหมเอ่ย โอ้ ดีมาก มือเดียวก็ได้ นี่ แล้วไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงปุ๊บ อ่า เห็นไหม ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เห็นไหม ก็จะง่ายต่อการใช้งาน นี่คือความ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ย คือโอเคเลย อ่า สำหรับใครที่ ที่แบบว่ากำลังจะใช้อันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอากระโหลกตรงนี้ออกมาก่อน เรียกกระโหลกใช่ไหมเนี่ย อ่า นี่นะคะ เอากระโหลกตัวนี้มา เสร็จแล้วก็ใส่ไปในนี้ อ่า เสร็จแล้วก็นี้ดันเข้าไปในนี้ ใกล้ไปไหมเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อ่า เสร็จแล้วก็ปล่อย ปล่อยเชือกออกมานิดนึง แล้วก็ดึงตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ดันเข้าไป ปึ๊บ อ่า อันนี้นะคะ เอามือจับไว้อย่างนี้ แล้วก็หมุน หมุนด้านข้างนะคะ นี่เลย หมุนอันนี้ด้านข้าง แล้วตัวนี้มันจะขึ้นลงเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม อ่า เนี่ยนะคะ แล้วจับมันนี้ไว้อันนึง แล้วก็หมุนด้านข้างไว้ด้วย อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะดันตัวด้ายข้างล่างขึ้นมา ฟึบ อ่า แค่นี้เอง ปิด อ่า เอาเนื้อมาเสียบเหมือนเดิม ฟึบ ทีนี้เราก็จะเย็บได้เลย เวลาจะเย็บก็มันจะมีด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้ อ่า ดันตรงนี้ ดันลงเพื่อให้ตีนผี ใช่ตีนผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า อาจจะพูดผิดพูดถูกนะ นั่นลงไปเสร็จแล้วเราก็เย็บเลย อ่า เดี๋ยวเรามาลองฟึบ อ่า เอาผ้าใส่ลงไป วาง ตรงนี้มันจะมี นี่นะคะ ตรงเนี้ย อ่า ผลักลง ค่อยๆนะ เวลาทำเดี๋ยวหักนะคะ แล้วเวลาจะเย็บใช่ไหม ให้ปักเข็ม เวลาจะปักเนี่ย ด้ายมันจะ อันนี้เห็นไหม ด้ายมันจะลูดเข้ามา ก็ให้ดันไปด้านหน้าแล้วกันนะ เพื่อให้เข็มเนี่ยปักลงไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ แล้วเราก็จะใช้เป็นตัวเหยียบตัวนี้ อ่า เขาจะมีตัวเหยียบมาให้ อ่า เราก็เหยียบเลย ปึ๊บ อ่า ขออภัย เราทำเป็นอันนี้ไว้อยู่ เป็นรังดุมอยู่ เนี่ย เวลาจะเย็บใช่ไหม เราก็ปรับไปที่ตัวที่เราจะเย็บนะคะ นี่ ตัวที่เราจะเย็บ เสร็จแล้วก็ปรับเอาว่าเราจะเอาความละเอียด ความถี่ความห่างของฝีเข็มเนี่ยเอาแค่ไหน ถ้าสี่ก็คือจะห่างมาก ถ้าแบบสองหรือสองครึ่งเนี้ยก็จะค่อนข้างแบบสวยเลย อ่า เดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ อ่า เห็นไหม อ่า ปึ๊บ นี่เลย นี่ เวลาจะเอาผ้าขึ้นใช่ไหม ก็ดึงคันโยกตรงนี้ขึ้นก่อน เห็นไหม แล้วตรงนี้มันก็จะอ้าขึ้น เราก็เอาออกมา ดึงปึ๊บ อ่า ใช้กรรไกรตัด อ่า โอ้ โฟกัสไม่ค่อยได้นะจ๊ะ นี่เลย อ่ะ อ๋อ อาจจะเพราะสีขาวเหมือนกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัดก่อน ปึ๊บ อ่า นี่นะคะ พอดีว่าเวลาที่เราไปวางแล้วเป็นสีขาวรอบข้างมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยได้อยู่ดี อาจจะเป็นเพราะสีขาวเหมือนกัน ต้องเย็บกับ กับด้ายคนละสีนะ ถึงจะทำให้มองเห็นกว่า อ่า โอเค ก็สามารถใช้งานได้ในระดับหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวย้ำเพื่อที่จะถอยหลังนะคะ เวลาเราเย็บปุ๊บเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ลงไป เสร็จแล้วเราก็ปักเข็มลงก่อนนะ เราต้องปักเข็มเนี่ยลงไปในผ้าก่อน ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ได้ปักเข็มลงไปในผ้าก่อนเนี่ย มันก็จะบางทีมันจะทำให้หลุด อ่า เนี่ยนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวย้ำ ปึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ ก็เหมือนตัวย้ำอ่ะ คือมันจะถอยหลังให้นะคะ อ่า โอ้ โอเคมากเลย สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราจะกอ กอด้ายใน ในหลอดแบบนี้นะคะ เอาไปใส่ในกระสวย ในกระสวยแบบนี้ อ่า เราก็ เขาจะมีวิธีบอกว่าถ้าเวลาจะกอเนี่ยจะต้องนี่ทำยังไง เอาเข้ามาในนี้นะ แล้วก็เอาด้ายมาใส่กับตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วดันไปฝั่งนี้ แล้วก็กอ เขาก็จะกอให้เลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะตึ้ง มันก็จะไปไม่ไปนะคะ อ่า โอเค อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจ หรือสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะ เราก็ถ้าเรารู้เราก็จะตอบช่วยตอบให้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะเย็บผ้าด้วยจักร JUKI ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ เผื่อว่าจะเย็บผ้าอะไรกันนะ นี่เลยของเรา นี่เลย เราก็เย็บเป็นชุดให้กับลูกสาวของเราเสร็จ จะเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยขออภัยเห็นเท้าด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาบอกถึงเวลาที่เราเย็บตรงชายขากางเกงยีน เย็บยังไงให้มันแบบว่า เออ ผ่านฉลุย เพราะว่าเวลาที่เราเย็บขากางเกงยีนจะค่อนข้างติดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเอาไว้โอกาสหน้านะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจใช่เลย กำลังหาข้อมูลอยู่ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปต่อๆไปให้กับดาดา ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ